อ่านะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับผม น้องนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ผู้ชมทั่วไปนะครับที่เข้ามาชม vdo นี้นะครับผม vdo นี้จะพูดถึง cpu และ apu นะครับ อ่า จะขอแนะนำของ Intel ก่อนนะครับผม Intel มีชื่อเสียงในอ่าตั้งแต่ cpu ของ Intel นะครับมีชื่อเสียงตั้งแต่ Pentium โฟร์ นะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงราวๆปี สี่แปดสี่เก้า นะครับ อยู่ในช่วงราวๆนี้นะครับผม อ่า แล้วในช่วงนั้นนะครับ อ่า cpu ของ Pen อ่า cpu Pentium โฟร์ นะครับ ใช้ แรม ดี ดี อาร์ หนึ่ง นะครับ โอเค ต่อมา step ที่สองนะครับผม ก็เริ่มมา เริ่มเข้ามาสู่ในช่วงเริ่มจะมีอะไรค่อนข้างจะโหดขึ้นนะครับ เริ่มมีกราฟิกโหดๆนะครับ ก็เริ่มมาเป็น Core ทู Duo นะครับ ใช้แรม ดี ดี อาร์ สอง นะครับ bus ส่วนใหญ่เขาใช้ bus กัน หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย bus แปดร้อย นะครับ ขอโทษนะครับผม bus แปดร้อย นะครับ อ่า แล้วก็พัฒนาไปนิดนึงครับ เป็น Core ทู คิว มีความสามารถมากกว่า Core ทู เพราะว่ามี core ที่ใหญ่กว่า Core ทู นะครับ แต่มีข้อเสียนะครับ ก็คือมันกินไฟนะครับผม แล้วก็มีความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ เขาเลยข้าม gen นะครับ จาก Core ทู คิว เนี่ย เขาเปลี่ยนเป็น i ตระกูล i แทนนะครับ เพราะว่ามีการประหยัดไฟที่โอเคกว่านะครับ แล้วก็มีความสามารถที่มากกว่านะครับผม ต่อมาในช่วงตระกูล i นะครับผม ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด นะครับ จะมีจะขอไล่ gen นะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่ๆนี้ก็จะใช้กันก็คือ Gen สี่ Gen ห้า แล้วก็ Gen หก นะครับ แต่ว่า Gen ห้า เนี่ย มีราคาที่สูงนะครับ และมีราคาที่สูงนะครับ สูงกว่า Gen หก อยู่นะครับ ไม่กี่พันนะครับ แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยครับ เน้นสำหรับ Gen ห้า เนี่ยจะเน้นสำหรับพวกการใช้งานเกี่ยวกับด้านการคำนวณโดยเฉพาะเลยครับ เฉพาะจริงๆ การคำนวณทางคณิตศาสตร์แม่นยำมากครับ ในใน Gen ห้า นะครับ ส่วน Gen หก และ Gen สี่ เนี่ยมีความสามารถไล่เลี่ยกันนะครับ แต่ Gen หก จะมากกว่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เราพูดถึง Gen สี่ ก่อนนะครับผม Gen สี่ ใช้แรม จะจะใช้แรมกันคนคนส่วนใหญ่นะครับจะใช้แรม bus พันหกนะครับ ซึ่ง Gen สี่ เนี่ยใช้แรมได้สูงสุดแค่ bus พันหกนะครับ ไม่รับ bus อื่น แล้วอ่า แต่ว่าในบางทีเนี่ยเขาจะใช้หนึ่ง สามสามสามนะครับผม มันจะเป็น bus ที่น้อยกว่า bus พันหกหน่อยนึงนะครับ แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เขาก็ใช้กัน bus พันหกครับ เพราะเขาชอบใช้พันหกกัน เพราะว่าเลขมันจำง่ายดีนะครับ โอเค อ่า ต่อมานะฮะ Gen ห้า Gen ห้า ใช้แรม ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ใช้แรม ดี ดี อาร์ สี่ มี bus ตั้งแต่ สองหนึ่งสอง สองพันสี่ ขึ้นไปนะครับ จนถึงรู้สึกจะสองพันหกรู้สึกจะ สามพันหกนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อ่า เดี๋ยวค่อยไปดูกันเรื่องแรมอีกทีนึงแล้วกัน จะมีหัว cpu เนี่ยในในอ่าใน ไอ เจ็ด เนี่ยนะครับ จะมีหัวมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือ แปด นะครับ เริ่มต้นที่ แปด แปด core นะครับ ทับ สิบสอง thread นะครับ แต่ตัวใหญ่ที่สุดของ Gen ของ i ของ i ไอ เจ็ด Gen ห้า นะครับ ก็คือ แปด core สิบหก thread นะครับคำนวณกันทีนึงนี่แบบเร็วกันสนั่นเลยครับ ขอบอกเลยกันเลยว่า cpu ตัวนี้กินไฟค่อนข้างมากนะครับ ใน Gen ห้า มากกว่า i มากกว่า ไอ สี่ เอ้ยมากกว่า มากกว่า ไอ เจ็ด Gen สี่ แล้วก็มากกว่า ไอ เจ็ด Gen หก นะครับ มากกว่านะครับ โอเค ต่อมานะครับ Gen หก ใช้แรมเหมือนกับ Gen ห้า ครับ คือ ดี ดี อาร์ สี่ แต่ Gen ห้า ใช้แรมแบบ Quad Channel นะครับ อ่า Quad Channel Slot นะครับผม ก็คือ ใช้แรมทั้งหมด สี่ แผงครับ อ่า แต่ Gen หก ใช้แรม สอง แผง ก็คือ Dual Dual Slot นะครับผม เขาส่วนใหญ่ใช้ Dual Slot กันนะครับ Dual Channel Slot นะครับ โอเค อ่า มีความสามารถใน Gen หก เนี่ย มีความสามารถมากกว่า Gen สี่ นะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทำให้ความคุ้มค่าของ Gen หก เนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในเรื่องด้านราคานะครับ ไล่บี้ Gen สี่ ได้นะครับ ก็ก็มันราคา ก็มันสเปคค่อนข้างจะสูงกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าถ้าจะดูในความในความอ่าในความคุ้มค่าเนี่ย Gen สี่ ยังกินได้อยู่นะครับ แล้วก็ยังอยู่ได้อีกสัก สองถึงสาม ปีนะครับผมนะต่อมาครับ cpu ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี ทำ cpu ออกมามีการประมวลผลด้าน ด้านคณิตศาสตร์ต่ำกว่า Intel ไม่มากนะครับเล็กน้อยแค่นั้นเอง แต่ในสมัยก่อนเนี่ยช่วงที่ไล่บี้พวก Core ทู หรือ Pentium เนี่ยเขายัง ไม่สาอ่าก็คือยังมีข้อบกพร่องก็คือ กินไฟมากนะครับแถมร้อนต่างหากนะครับทำให้คนไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ อ่า ส่วนพวก คอคอของ cpu และเทคของ cpu เนี่ย ไล่บี้ พวก ไอ เจ็ด ได้นะครับไล่บี้ i ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด Gen สี่ Gen ห้า ได้นะครับอ่า Gen สี่ นะครับผมได้นะครับขอย้ำนะครับ Gen สี่ นะครับ ไล่บี้ได้นะครับแต่มีข้อเสียก็คือ เมนบอร์ดที่ รองรับ ซ็อกเก็ต ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ย เขาไม่ เขายังใช้อ่า พี ซี ไอ อี นะครับการ์ดจอ พี ซี ไอ อี นะครับ สองจุดศูนย์ อยู่ครับแต่ว่า ฝั่งของ Intel เนี่ยเขาใช้ สามจุดศูนย์ นะทำให้การ์ดจอบางทีทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพทำให้ การ์ดจอทำงานได้น้อยกว่าปกตินะครับน้อยกว่าควรที่มันควรจะเป็นนะครับผม ทำให้ ในบางทีเนี่ยการซื้อ cpu พวกนี้ไปใส่ก็อาจจะ ถ้าเกิดยังมีอยู่เนี่ยก็ยังโอเคนะครับ แต่ว่า ผมได้ข่าวมาว่า ในช่วงต้นต้นปีหน้าเนี่ยครับ ประมาณช่วงเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยครับจะมี cpu ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ Generation ใหม่นะครับออกมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะออกมาในช่วง แต่ได้ข่าวว่าไม่ไม่ประมาณมกราก็กุมภานะครับผมประมาณประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ apu apu คือการนำ cpu และ จี พี ยู นะครับมามารวมกัน ขออธิบายก่อนครับ จี พี ยู คือ การ์ดจอนะครับคือชิปของการ์ดจอนะครับ นะ ซึ่งเอามารวมกับ cpu ทำให้การประมวลผลในด้านคณิตศาสตร์ ได้ ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ใน ด้านกราฟิก เกมนะครับหมายถึงเกมนะครับทำงานได้ดี แต่ apu ไม่ไม่เหมาะกับการทำงานกราฟิก ด้านตัดต่ออ่าด้านออกแบบนะครับผมก็คือไม่ ไม่เหมาะกับด้านนั้นนะครับเพราะว่า apu เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้สำหรับสายเล่นเกมโดยเฉพาะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ สายคิดคำนวณได้ปกติแล้วก็ สายออกแบบนะครับซึ่ง อ่า apu เนี่ยไม่ได้เหมาะกับสองด้านนี้นะแต่เหมาะกับการเล่นเกมที่สุดนะครับผม มีความสามารถ apu มีความสามารถถ้าอ่าไล่ไล่เรียก i ไอ ห้า นะครับ นะ แต่ในถ้าเกิดว่าเป็น ไอ ห้า on board เนี่ยแพ้แพ้เขาแน่นอนเพราะว่า ไอตัวเนี้ยนะครับก็คือ apu เนี่ยมีความหมายถึง apu ตัวรุ่นใหญ่นะครับก็คือ เอ สิบ นะครับ ก็คือ มีความสามารถนะครับในการประมวลผล ทางด้านคณิตศาสตร์ได้พอสมควรนะครับ แพ้แพ้ แพ้ Intel หน่อยนึงนะครับ ในบางจุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าด้านกราฟิกเนี่ย ชนะขาดลอยครับ ถ้า on board นะ on board แต่ยิ่งใส่พวก แรมที่มี bus สูงๆนะฮะ ดี ดี อาร์ สาม bus ตั้งแต่ อ่าเริ่มต้นที่ bus หนึ่งแปดหกหกนะครับ สองหนึ่งสามสาม สองพันสี่ นะครับ โอเคนะครับผม เอาละครับ ส่วนเรื่องการกินไฟของ อ่าของ cpu ของฝั่ง เอ เอ็ม ดี นะครับ มีการกินไฟ ที่มากกว่าฝั่ง Intel แค่เล็กน้อยนะครับผม แต่เขาแก้ปัญหาเรื่อง ความร้อนไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ อ่า cpu ของ เอ เอ็ม ดี ไม่มีความร้อนแล้วนะครับผม ส่วน apu กินไฟน้อยครับ แต่ประสิทธิภาพในการ อ่าในการใช้งานค่อนข้างจะโอเคนะครับผม ถ้าในเรื่องด้านเกมนั้นถือว่าสุดยอดนะครับผม อ่า แล้วส่วน ความร้อนนั้นก็น้อยครับ ไม่มากเท่าไหร่ ก็คือยังอยู่ในช่วงเกณฑ์รับได้นะครับผม ในตอนนี้นะครับก็จะขอมาแนะนำ อาจะเปิดให้ดูนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของ cpu ฝั่ง Intel ก่อนนะครับ อ่าเรามาดู อ่าตระกูล I อ่าในกูลในตระกูลนะฮะ ที่เป็น แอล จี เอ นะครับ Socket นะครับ Socket แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม โอเค ว่าจะมี cpu แบบไหนบ้างนะครับ ก็จะมี cpu นะครับผม Pentium นะครับ ซึ่งจะมี สอง core สอง thread นะครับ โอเค ต่อมานะจะเป็น อ่า ไอ สาม อยู่ไหนเอ่ย ไอ สาม ไอ สาม ไอ สาม อ่าเนี่ย ไอ สาม นะครับผม ก็จะมี สอง core สี่ thread นะครับ อืม ต่อมา ไอ ห้า ครับ สี่ core สี่ thread นะครับผม และ ไอ เจ็ด นะครับ ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด อ่า นี่ไง I ไอ เจ็ด นะครับ ก็จะมี ก็จะมีสี่ core สี่ thread นะครับผม ราคานี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ แอล จี เอ สองพันสิบเอ็ด นะครับ หรือ อ่า หรือ cpu i Gen Gen ห้า นะครับ ก็จะมีนะครับ อ่า ก็จะมี Core เจ็ด นะครับ อ่า โอเคนะครับผม ส่วนตัวนี้ครับ เป็นตัวที่มาก่อน ไอ เจ็ด นะครับ ซึ่งอยู่ใน cpu พวก อ่า cpu ตระกูลนี้นะครับผม จะเป็นรุ่น เหมือนกับว่าเป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อซ็อกเก็ตนี้นะครับ อ่า ก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคาสูงมากๆนะครับ ก็จะมี core อยู่ที่ หก core สิบสอง thread นะครับ โอเคนะครับ ส่วนต่อมานะครับ Generation หก นะครับ ก็คือตระกูล ก็จะมี cpu นะฮะ ที่ก็จะมี Pentium นะครับ ก็ยังตามมาอยู่ในตระกูลนี้ด้วยนะครับ ยังมาอยู่นะครับ ก็สอง core สอง thread นะครับ แล้วก็ ไอ สาม นะครับ สอง core สี่ thread นะครับผม อ่า ไอ ห้า สี่ core สี่ thread นะครับผม เหมือน i เหมือนจะเหมือน Gen สี่ เลยนะครับ ต่อมา เจ็ด นะครับ ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด แบบนี้นะครับผม ไอ เจ็ด อ่าเนี่ย ไอ เจ็ด นะครับ สี่ core แปด thread นะครับผม ก็จะเห็นความสามารถ cpu ตัวคร่าวๆไปแล้วนะครับผม เอามาครับ cpu ของ ของฝั่ง เอ เอ็ม ดี บ้างนะครับผม cpu ของฝั่ง เอ เอ็ม ดี ก็จะเป็นตระกูล เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ก็เนี่ยครับตามคอพวกนี้เลย อ่า ขอไล่เรียงตั้งแต่ โอ้ มีแต่พี่ใหญ่ทั้งนั้นเลย อ่า ตั้งแต่ เอฟ เอ็กซ์ สี่สามศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะมี สี่ core สี่ thread นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สี่ core สี่ thread นี้รู้สึกจะสู้ ไอ สาม ได้จะชนะเลยนะครับ น่าจะสู้ ไอ สาม ได้ชนะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวดูก่อน เออ เพราะว่ามี core เยอะกว่านะครับ thread เท่ากัน core เยอะกว่า ถือว่าน่าสนนะครับ แต่เสียดายนิดเดียวครับ เมนบอร์ดไม่สามารถใช้ เมนบอร์ดไม่รับ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะ เสียดายมาก ตรงนี้แหละครับ เสียดายตรงนี้แหละ ราคา cpu ก็โอเคเลยนะครับ ต่อมานะครับ แปด core แปด thread ถือว่าเยอะนะครับ สู้พวก ไอ เจ็ด ได้เลยนะครับเนี่ย ไอ เจ็ด มี ไอ เจ็ด นี่สู้ได้แน่ๆครับ อ่านะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเหลือแค่นี้ครับ เพราะว่า cpu ในตระกูลนี้ค่อนข้างจะเก่านะก็เลยเหลือไม่กี่รุ่นนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ที่เปิดตัว apu นะครับ เปิดตัวในช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับ แต่ต้องต้องเหมือนกับว่าต้องก็คือเขาไม่สามารถตีตลาดได้ เพราะว่าเขาก็ยังมีเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ cpu กับการ์ดจอแยกอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครสนใจ A A R apu เท่าไหร่ แต่ช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับ เขาเริ่มมาสนใจกันเพราะว่า apu มีความสามารถที่มากกว่า cpu on board ค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็จะมีเริ่มต้นเลยนะครับผมก็คือ เอ หก ครับผม สอง core สอง thread นะครับ ถ้าเทียบกับฝั่ง ฝั่ง Intel เนี่ยก็จะเป็นพวก Pentium นะครับผม Pentium G นะครับ ถ้าเกิดอยู่ใน Gen สี่นะ Pentium G นะครับผม ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ เป็น เอ แปด นะครับ ก็คือ สี่ core สี่ thread นะครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดก็ A เอ สิบ ครับ สี่ core สี่ thread แต่ว่า เอ แปด กับ เอ สิบ เนี่ยมีความสามารถห่างกันก็คือ มีความแตกต่างกันก็คือการ์ดจอที่เป็นการ์ดจอ on board นะครับ ชิปที่เป็นชิปอืม จี พี ยู เนี่ย เอ สิบ จะมี จี พี ยู ที่รุ่นที่ใหญ่นะครับ ก็คือกราฟิกจะจะดีมากนะครับ ในในในตัว เอ เอ็ม ดี เอ สิบ นะครับผม ใน apu เอ สิบ นั่นแหละครับ ส่วนนี้นะครับ ที่ว่าเป็น เอ็ม ทู Plus นะครับ แต่ว่าเป็น Atom คูณสี่เนี่ยนะครับ คือมันเป็นเหมือนกับ เอ สิบ นี่แหละครับ แต่ว่าเขาตัดเขาไม่ได้ใส่ จี พี ยู เข้าไปทำให้กลายเป็น cpu แทนนะครับ ซึ่งจะมี สี่ core และ สี่ thread นะครับผมอ่านะครับ แล้วก็ผมก็จะขอพูดเกี่ยวกับ cpu นะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือเครื่องผมเนี่ยใช้ cpu นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดที่ดูนะครับผม ก็คือเป็นอันนึงนะครับ โอเค มาละ เป็นพวกอ่าเป็น ไอ สาม นะครับ ไอ สาม Gen สาม นะครับ จะเห็นได้ว่าผมใช้ซ็อกเก็ตนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เอ้ย หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ แต่ใน cpu C นะครับ มันอ่านการ์ดจอ อ่ะ มันอ่าน cpu ผมเนี่ยเป็น ไอ ห้า เพราะว่า ไอ ห้า เนี่ยครับ อันที่จริงแล้ว ไอ สาม ใน Gen สาม เนี่ยครับ คือ ไอ ห้า แหละครับ ที่ลดคอลงมา แล้วก็ลดไฟเลี้ยงลงมานะครับ ทำให้กลายเป็น ไอ สาม นะครับผม ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีความสามารถประมาณนี้นะครับผม อ่า นะครับ ในวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ